สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่ๆนะครับ เข้าสู่การอัปเดตของสวยๆ จากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมฮะ ก่อนไปรับชมเหมือนเดิมเลย ฝากกดติดตามช่องสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe ช่องนะครับ กดติดตาม Subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปใหม่ๆครับ สำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับ ที่โดนๆบ้าง เดี๋ยวตามต้นมาเลย ต้นจักพาไปชมพร้อมๆกันครับ แหวนหัวใจทับทิมนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดเก้าห้า กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกาเจียระไนรูปหัวใจนะครับ ขนาดแหวนอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ชิ้นงานนะครับจะเป็นแบบเรียบหรูดูน่ารักมากๆ ความเด่นของชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่การใช้ทับทิมนะครับ เจียระไนรูปหัวใจเป็นทับทิมแอฟริกานะครับ สีสวยมากๆเลย สีของเขาเนี่ยจะออกแดงแกมชมพูเข้มนะครับ เข้ากันมากๆกับตัวเรือนแบบนี้ ใส่ยังไงก็น่ารักครับ แล้วก็ตัวทับทิมเนี่ยเม็ดไม่เล็กเลย เดี๋ยวต้นจะเทียบขนาดนะครับ กับหน้านิ้วให้ชมว่าทับทิมนะครับจะได้ขนาดประมาณไหนนะครับ ตัวก้านแหวนอยู่ในสภาพดี แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยก็คือพร้อมใช้งานมากๆ ส่วนทับทิมนะครับจะได้หน้ากว้างแบบนี้เลย ไม่เล็กนะครับ แล้วก็เจียระไนเหลี่ยมหัวใจแบบนี้นะครับ ดูลงตัวสำหรับพี่ๆที่ชอบงานแบบเรียบๆไว้ใส่ติดนิ้ว ซี เอฟ ได้เลยครับ จี้หัวใจไพลินตุ้งติ้งงานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสองสอง กรัม ประดับด้วยไพลินจันทร์นะครับ หน้ากว้างของตัวจี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดแปด คูณ สามจุดศูนย์ เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานน่ารักนะครับ หวานๆอีกชิ้นหนึ่งเป็นจี้งานเก่านะครับ ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบเรียบๆนะฮะ เน้นความหวานของชิ้นงาน สภาพโดยรวมนะฮะ ก็คือสภาพดี ไม่บุบบี้ แล้วก็ห่วงแขวนนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่ดีห่วงหนาไม่บางนะครับ ส่วนไพลินที่ประดับเนี่ยจะเป็นไพลินจันทร์ สีของไพลินจะออกสีฟ้าเข้มนะครับ สวยแล้วก็ดู เข้ากันมากๆกับตัวเรือนแบบนี้ ตรงกลางนะฮะ เขาจะทำเป็นตุ้งติ้ง เพื่อเพิ่มนะครับ ลูกเล่นให้กับชิ้นงาน ขนาดของหน้ากว้างของตัวจี้เนี่ยก็เป็นขนาดกำลังดีแบบนี้ครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป กลางๆแต่เห็นชัดแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆชุด ซี เอฟ ได้เลยครับ สร้อยข้อมือช่อพันพฤกษาประดับทับทิมพม่างานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบแปดจุดแปดสี่ กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ ความยาวสร้อย สิบเก้า เซนติเมตร ราคาขาย สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชิ้นงานนะครับ จะเป็นสร้อยข้อมือที่หน้ากว้าง เห็นชัดเจนเลยสำหรับตัวสายสร้อยชิ้นนี้นะครับจุดเด่นเนี่ยก็อยู่ที่ลวดลายนะครับ ของเขาจะทำเป็นลายพันพฤกษา แล้วก็ใช้ทับทิมพม่านะครับ สีชมพูหวานๆฉ่ำๆแบบนี้เนี่ยมาจัดเรียงฝั่งนะครับ ทำให้ดูหน้าใหญ่แล้วก็เด่นสะดุดตามากๆ สายนะครับของสายสร้อยเนี่ยก็อยู่ใน สภาพที่ดี ลวดลายแข็งแรงนะครับ ไม่บอบบาง งานแบบนี้เป็นงานเก่านะครับ ที่เน้นความแข็งแรงของชิ้นงานนะครับ แล้วก็ เน้นความสวยความละเอียดของตัวเรือนนะครับ ซึ่งพี่ๆดูที่สายสิครับ สายเนี่ยหนา พี่ๆที่ชอบงานแข็งแรงนะครับ เส้นนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็สีของทับทิมเนี่ยหวานฉ่ำแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูหน้ากว้างกันนะครับ ว่าเวลาใส่ขึ้นข้อมือนะครับ หน้ากว้างของสายสร้อยนะครับ จะได้ประมาณไหน เนี่ยครับ เห็นไหมครับ หน้ากว้างเนี่ยกำลังดีแบบนี้เลย ไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ หน้ากว้างพอดิบพอดี ไม่ว่าจะใช้นะครับในการใส่ทำงานนะคะ หรือแม้กระทั่งการใส่ออกงานนะครับ ทั้งงานเล็กงานใหญ่เนี่ยสามารถที่จะทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นได้กับทุกๆสไตล์แน่นอนครับ สร้อยข้อมือลูกปัดทวารวดีเกาะทองนะครับ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเม็ดลูกปัดทวารวดีหลากสีหลากชนิดนะครับ แล้วก็หลากขนาด น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กรัม ความยาว สิบเก้าจุดห้า เซนติเมตร สามารถนะครับที่จะปรับลดลงได้เป็น สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาดีนะครับ สำหรับตัวสร้อยข้อมือเส้นนี้จะได้นะครับ เม็ดลูกปัดทวาเนี่ยมีดีไซน์นะครับ แล้วก็มีหลายชนิดเลย แล้วก็ตัวเม็ดเนี่ยขนาดไม่เล็กนะครับ กระเปาะทองที่ หุ้มเกาะกับตัวเม็ดลูกปัดเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่แตกร่อน งานแข็งแรงครับ แล้วก็สีสันของตัวลูกปัดนะครับ หินต่างๆเนี่ยก็ดูสบายตานะครับ แล้วก็เข้ากันมากๆ การจัดเรียงลงตัว แล้วก็หน้ากว้างของตัวลูกปัดเนี่ยก็กำลังสวยแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่รักแล้วก็สะสมงานทวารวดี เส้นนี้น่า ซี เอฟ มากๆ กดจองมาเลยครับ แหวนโล่เพชรประดับมุกอโกย่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดสี่หก กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมุกอโกย่านะครับ ขนาด แปดจุดเจ็ด มิล ประดับเพชร สามสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต ขนาดแหวนอยู่ที่ ห้าสิบสอง ราคาขายนะครับ สุดคุ้มมากๆ สี่หมื่นห้าพัน บาท ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีครับ ส่วนตัวเรือนนะฮะ ตัวเรือนเขาจะทำเป็นโล่แล้วก็จะมีการใช้เพชรขาวเล่นไฟเนี่ยมาประดับประดาเพิ่มความแวววาวนะครับ แล้วก็เพิ่มจุดเด่นให้กับชิ้นงานด้วยการประดับด้วยมุกอโกย่ามันวาว ตัวมุกนะครับมันวาวแล้วก็เฉดสีประมาณนี้เลย เข้ากันมากๆกับตัวเรือนแบบนี้ครับ แหวนมุกประดับเพชรวงนี้นะครับ จะมาคู่กับต่างหูมุก แต่ต้นสามารถที่จะขายแยกได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเรามาดูขนาดของเอ่อตัวหน้ากว้างของหน้าแหวนกัน เห็นไหมฮะ แหวนหน้ากว้างกำลังสวยเลย แหวนมุกนะครับ เวลาเราใส่เนี่ยออกงานสำคัญสำคัญเนี่ย ก็จะเพิ่มความภูมิฐานนะครับ มาพร้อมกับความเรียบร้อย กด ซี เอฟ กดจองได้เลยครับ ต่างหูโล่เพชรประดับมุกอโกย่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบจุดสี่ห้า กรัม ประดับด้วยมุกอโกย่าขนาด เจ็ดจุดหนึ่ง มิล ประดับเพชร ห้าสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัตนะครับ หน้ากว้างของต่างหู หนึ่งจุดห้า คูณ สองจุดสอง เซนติเมตร ราคาขายเพียง ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานน่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นต่างหูนะครับ ที่เข้าเซตกันกับแหวนวงที่ผ่านมานะครับ ย้ำอีกทีว่าสามารถที่จะขายแยกได้ หรือถ้าพี่ๆอยากเก็บสะสมเป็นเซตนะครับ ก็สามารถที่จะ ซี เอฟ ทั้งสองชิ้นนี้ได้เลยครับ ตัวเรือนนะฮะ อยู่ในสภาพดี ตัวเรือนจะทำเป็นโล่ประดับด้วยเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ ฉลุลายได้อย่างละเอียดละออ สวยงามมากๆ แล้วก็ตัวมุกนะครับ มันวาวดีขนาดหน้ากว้างของติ่งหูนะครับ ก็กำลังสวยแบบนี้เลย เห็นไหมครับ หน้ากว้าง เห็นชัดเจนเลยนะครับ ได้มุกมันวาวแล้วก็เพชรที่เล่นไฟนะครับ มาพร้อมกับตัวเรือนแบบเต็มๆแบบนี้ ใส่ยังไงก็ปังครับ ใส่ยังไงคนก็เห็นก็ทักแน่นอนสำหรับต่างหูเพชรประดับมุก ซี เอฟ เลยครับ แหวนมรกตเหลี่ยมประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดเจ็ดสี่ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบียเจรไนเหลี่ยมสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะประดับด้วยเพชรเหลี่ยม Princess Cut สอง เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์หรือตกเม็ดละ ยี่สิบห้า ตังค์เลยนะฮะ ขนาดของแหวนอยู่ที่ ห้าสิบสอง ราคาขายน่าซื้อมากๆ สองหมื่ ห้าพันห้าร้อย บาท พี่ๆดูที่ดีไซน์นะครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์ที่ดูเก๋ดูน่ารักมากๆเลย จะใช้นะครับมรกตแซมเบียเจรไนเหลี่ยมสีเขียวเข้มเฉดสีประมาณนี้เลยนะครับ มาประดับแบบเรียบหรูนะครับ ด้วยเพชรด้านข้าง เพชรก็ใช้เม็ดใหญ่ ใช้เพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ เม็ดขนาด ยี่สิบห้า ตังค์ขาวแล้วก็เล่นไฟดี ข้างในของเพชรก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ มาประดับด้านข้างแบบนี้ก็ดูดีแล้วก็ใส่ติดนิ้วนะครับ ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันใส่ได้กับทุกๆโอกาสเลยครับ สำหรับแหวนมรกตวงนี้ ที่สำคัญเลยราคาดีมากๆ ได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็ได้มรกตสีเขียวแบบนี้นะครับ ราคาดีแบบนี้ก็ต้อง ซี เอฟ เลยใช่ไหมครับ สำหรับพี่ๆนะครับ ที่กำลังมองหาซื้อนะครับ แหวนมรกตสักวงหนึ่ง เน้นดีไซน์แบบเรียบๆนะครับ เป็นชิ้นเป็นอันวงนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนบุษราคัมบางกะจะประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะ เม็ดใหญ่ถึง สิบจุดเจ็ดห้า กะรัต ประดับเพชร รวมทั้งวงในอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสอง กะรัตนะครับ แบ่งเป็นเพชร ยี่สิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งห้า กะรัต เพชร สิบสอง เม็ด รวม สิบเจ็ด ตังค์ ขนาดแหวน หกสิบ ราคาขายเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากๆเลยสำหรับพี่ๆนะครับที่ เอ่อ กำลังมองหาซื้อนะครับ บุษราคัมเม็ดใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ประกายดีๆเนี่ยวงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าราคามาแล้วนะครับ พี่ๆนะครับดูที่ดีไซน์ก่อนเลย โดยเฉพาะนะครับพี่ๆที่ชอบแหวนแบบดีไซน์แบบเรียบหรูนะครับ แล้วก็ดูไม่สูงวัยเนี่ยวงนี้น่าจะเอ่อตอบโจทย์แล้วก็น่าพิจารณามากๆนะครับ ดีไซน์ดูเท่ พี่ๆผู้ชายนะครับ ใส่แหวนวงนี้เนี่ยรับรองเลยว่า เอ่อสามารถที่จะใช้นะครับกับหลายๆโอกาสได้ไม่ว่าจะเป็นการทำงานก็ดูไม่เยอะจนเกินไปนะครับ หรือแม้กระทั่งเวลาไป เอ่อออกงานสังสรรค์กับเพื่อนนะครับ ก็ใส่แหวนวงนี้เนี่ยก็ทำให้พี่ๆเนี่ยดูดีดูภูมิฐานมากๆ แค่บุษราคัมก็เอ่อเกินราคาแล้วนะครับ คือได้บุตรเม็ดใหญ่ สิบกะรัตกว่านะครับ ส่วนเพชรเนี่ยก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดี หน้าแหวนความกว้างประมาณนี้เลยเห็นชัดนะครับ สำหรับแหวนแบบนี้ดีไซน์ดีจริงๆ สำหรับพี่ๆนะครับที่รักแล้วก็สะสมงานพลอย ซี เอฟ เลยของทุกชิ้นนะครับ ถ้าสนใจต้องการสั่งซื้อเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากๆ ย้ำอีกทีเลยนะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนกันมาก่อนนะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี จะเป็น ไลน์ แอด นะครับ ไอ ดี ไลน์ คือ แอท บุญพิทักษ์ at b o o n p i t a k มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับ หลังจากนั้นเพิ่มเพื่อนกันมาแล้วชอบชิ้นไหนนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็ส่งมาสอบถามสั่งซื้อทาง ไลน์ แอดนี้ได้เลยครับ วันนี้ต้นกับนิกนะฮะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่สนับสนุนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ซี เอฟ จากทางบ้านครับ ขอบพระคุณจากใจ ในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตเช่นเดิมนะฮะ อย่าลืมรอรับชมในช่วง อ่า ตอนค่ำๆนะครับ สำหรับวันเสาร์อาทิตย์แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย